ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับผม เป็นการสวดครั้งที่ เจ็ดสิบสาม นะครับ บัดนี้วันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ เจ็ดสิบสาม ที่ข้าพเจ้า นายสถิตพงศ์ การวัง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แก่ครูอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho saṅghaṃ namāmi. บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ Arahaṃ sammāsambuddho suciraṃ parinibbuto guṇehi dharamāno dāni pāramīhi ca dissati yāvajīvaṃ ahaṃ buddhaṃ dhammaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato pūjemi ratanattayaṃ dhammaṃ carāmi sotthinā. บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทที่สี่ บทสวดบุพภาคนมการ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปณามคาถา Buddhaṃ name ratanabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name ratanabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name ratanabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cirena ca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ adhigatasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvisuddhampi samupassataṃ manasi suddhapasādānaṃ.
ปุญญจิกานมัสสมุตตมะพุนนภูมังทุกขาปมุจจานมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสจิกิริยายุปนิสยทัง สัมมากิเลสัมมัสโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลอุปเสวนิยังปาเนหิจาปิสานังคัมมนิยเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังคตามา พระตินทิวังคณเนสุนมัสมานาปูเชมะจาปิสาสตังปุสุปสันนจิตตะตัทธานุป ปาริจริยาสทารตาจะ ปุญเยนะตัทธสุกตะสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจาสทาปิสุวัติโหตุโยเจทะธัมมะวินยัมหิปมาณภูโต โลกุตตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปัสสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปะกโถสมังวาพุทโธสุกโตวิมุตโตมนัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสุเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกสนาถันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนสุตปันตรายาจะวินาสเมตุธัมโมทาโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมะคัง นิยานิโกธรรมทรัสสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทารังปสันตทาหังตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุ สัพพันตรายาจะวินาสมินตุสัทธัมมเสนาสุกตานุโคโยโลกัสสปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังพิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลชิตทิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัตตกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตตัสเสวเตนิทานโมมหาสังฆัสสะปิวิสุทธัสสิ วิสุทธัสสีลทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัทัสสะรัตนเจยสะสาธุกังนะโมโอมาโอมกาติตัสสะตัสสะวัตุตยัสสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวาบทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงมุตมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะอัตโขจตุนังจุตตาวาสกายิกานังเทวานังเอตโทสิอยังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงมุตมะเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยานุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภเสยมติ อัตโขตาเทวตาเสยถาปีนามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาพหังปสาเลยะปสาลิตังวาพหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุอันตรหิตาภควโตปาตุระโตปาตุระหังสุ ปุระโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตังสุเอกมันตังทิตโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอปชิมหาสมโยปวานัสมิง เทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราทิจสังคันติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทังสุจิตตังอัตโนอุจุกามกังสุสารเทวเนตนิคเหตวะอิตริยานีนขันติปันทิตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปาลีคังอินทขีลังโอหัจจมะเมชาเตจรันติสุทธาวามิมราจกุมตาสุตันทาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสันติติ อัตโขภควาภิกขุอเมนติสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะเยปิเตภิกขเวอหิสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เทสัมปีภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาอหิสุงเสยยถาปีไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมันตานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เทสัมปีภควันตานังเอตปรมะเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปีไมหังเอตระหิ อจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิติยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกังมนสิกโรสภาสิสามิติเอวัมพันติติโขเตภิกขูภควโตปัญจโสสุงภควะเอตทโวจะ สิโลกมนุษย์กัสสามิยถภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสัลลีนาโลมังสาภิสัมพุโนโอทัตตมนัสสาสุทธาวาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา พโยมันจะสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตมันจิสัทธาสาวเกสัสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตตะเตสัมปาตุระหุยานังอามนุสสานะทัสสนังอเปเกสัตตมัทธขุงสาสังอัฏ สัตตริงสตังเอเกสาสานังอมนุสามาทัสสง นะมัทสงอเปเกนันธรรมัทธขุงทิสาสภาพุตตาอหงตัญจะสพังมิยายาววัคขิตวานะจักขุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิติยิสมิคิราหิอุนุปปโสสัตตสหสาวายขาภุมมากปิรวัตถวะอิทิมันโตชิติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง ชาสหสาเหมวตายขานานะเตโวตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังสาตาคิราติสหสายขานานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง อิเจเตโสระสัสหสายขานานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาอภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานะตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง คุมพิโรราชไคโกเวปุรสสานิเวสนังพิยุนังสัตตสหสังยขานังปยิรุปาสติคุมพิโรราชไคโกโสปะคาสมิติวนัง ปุริมันจะทิสังราชาตระโสปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชาสสิโสพุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามาพระอิทิมันโตชุติมันโตวานะวันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกขุนังสัมมิติวนัง ทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพนานังอธิปติมหาราชาสัจโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสามิติวนัง ปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสามิติวนัง อุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอินทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสัสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสามิติวนัง ปุริมาทิสังทะระทะตระโถทักขินานะวิรุณหโกปชิมินะวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธานมานาอัตสุวเนกปิลทเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญญนิกาสตา มายากุเตนตุเวเตนตุวิภูจวิทูโตสหจันทโนกัมมเสโตจะกินทุกขันธุนิคันโทจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูมันจะสโกเจวติมพลูสุยวัสสาเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสาราจุภิโมทามานาภิกามุภิกุนังสมิติงวนังอัตคูนวสานาคาเวสาราสาตัชกากรรมรสัตตระอาคูปายาคาสายันติพิ ยามุนาทัตตรสาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปะคัสสมิติงวนังเยนาคาราเชสาสาหราติสิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูวหะเวหายาสา เทวนมัชตตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสีสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหะยันตานาคาสุปันนาสารนกังสุพุทธังชิตาวชิรหเทนะสมุทังอสุราสิตา พาตโรวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาวิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติตะพหาราโทนมุจีสหสจันตปริปุตตานังสเพเวโรจนามกา สันในหิตวะพริงเสนังราหุพัทธมุปาขมุสมโยธานิ พัทธันเตภิกขุนังสัมปติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโช วายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทโวโสโมจะยัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาโคเทวาสสิโน ทัสเสเตสาทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมติงวนัง เวนทูจะเทวาสาลีจะอาสมาจตุเวยมาจันทสุปาทิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตายุสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานัคขตานิปุรกิตวาอาคูมนวรากา วสุนังวสวเสโทสโกปะคาปุรินทโทสเตสาทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมติงวนัง อัตคูนะสะภูเทวาชลมคิริขาลิวะอริตกาจโรชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวรุณาสาธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยรุจิดาอาคูอาคูวาวาสวเนสิโน ทัสเตทาทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมติงวนัง สมานามหาสมานามนุสสามนุสุตตมาขิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาตคูหริโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวาสสิโน ทัสเตทายทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตสสิโนโมทามานาภิกามุภิกุนังสัมติงวนัง สุขากาลุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทาตคายหาปาโมขะอาคูเทวาวิจักขณาสธามตาหารัคชามิสกายาสสิโนทนยังอาคาปจุนโนโยทิสา อภิวัสสติ ทัสเสเตสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตอสัสสิโนโมทามนาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกาจยสัสสิโนธัมพิตกาลมัสสิทาโชจินามาจะอาสวานิมาละละติโนอาคูอัตคูนปาลนิมิตตา ทัสเสเตสะทากายาสพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานาวันโตอสัสสิโนโมทามานาภิกามุงภิกุนังสัมมิติงวนัง สัทเทเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวานิโนนมันวาเยนะอาคันจุเยจันเยสัทธิสาสหปพุทธชาติมัคคีรังโอคตินามนาสวังทักเขโมคตรังนาคังจันตังวาสิตาติตัง สุพรหมวรมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสันนังกุมโรติโสจะโสปะคัสสมิติงุนัสสะสพมโลกานังมหาพรหมพิติตติอุปปโนชิติมันโตพิสมากายโยสัสโส ทัสเสถะอิสระอาคูปัญเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสพมะเกมาลเสนังอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยังเอถะคันหัตถพันธะราเคนะพันธมัตุโว สมันตาปริวาเรถะมาวูมิจิตะโคจินังอิติตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมหาจะสรังกตวานะเพระวังยถาปุสโกเมโคทยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวัตติสังกุโทอาสยังวเสตัญจะสพังยายาววัคคิตวานะจักขุมาตโตอมันตยิสทธาสาวเกสสเนระเตมาลเสนาภิกันตาเตวิชานาถภิกโว เตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีตราเคหิปกามุเนสังโลนมปิอิชยุงสัพเพวิชิสังคามาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสาภูติหิสาวกเตชะเนสุตาติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตัง เสวนาจะพารานังปฏิทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคมุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจะกะตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจะเอตัมมังคมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปัญจะวินโยจะสุสิกขิโตภาสิตาสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคมุตตมังมาตาปิตุปทานังปุตตทารสัสสังฆโหอนาคุลจกรรมันตาเอตัมมังคมุตตมัง ทานันจะธรรมจริยาจะยาตกานันจะสังฆโหอนะวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญมุอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคมุตตมัง คารโวจะนิวโตจะสันตุทีจะกตัญญุตากาเลนะธัมมัสสวะ นังเอตัมมังคมุตตมัง ขันติจะโสวัจจสตาสมานะสมนานันจะทัสสนังอากาเลนะธัมมสากัจฉะเอตัมมังคมุตตมังตโปจะพรหมจริยันจะอริยสัจจานะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิริยาจะเอตัมมังคมุตตมัง พุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนกัมปติอโศกังวิรชังเขมังเอตัมมังคมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะสัพพัทธมะปราชิตาสัพพัทธโสทิงคัจฉันติตันเตสังโลมันมังคลมุตตมังติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริต ยังกินจิวิตังอิทาวาหูรังวาสเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเทนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตังยัตถชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจวะสุวัติโหนตุ ยัมพุทธเสโทปริวัณณยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยปุคละอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหติตักเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุ เยสุปยุตตามนัสสะทันเหนะนิกายมิโนโคตะมะสาสนาหิเตปฏิปตาอมคัตอมตังวิไคหะรัฏฐามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนาวังนัตถิธัมภวังวิระตะจิตายติเกภวัสสมิงเตขีนพิชาอวินุหิฉันทา นิพพันติทีรายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหนตุบทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะ อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตัสสะปสสานิจัง สัญญตจาริโนเนวเทโวนคันทโพนมาโรสาปมุนา ชิตังอปชิตังกยิราตถารูปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกสปุตตสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชาณตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนันุสเวนมาปรมปายรายมากิริ อิติกิรายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตักกะเหตุมานะยะขเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาทิฏฐินิชานะขันติยามา ภัพพะรูปตายามาสมโนโนครุ ยะธาตุเมเหอัตนาวชเนยถะ อิมิธรรมาอกุศลาอิมิธรรมาสาวชาอิมิธรรมาวินยูครหิตาอิมิธรรมาสมตาสมาธิเนอหิตายะทุกขายะสังวัตตันติ อาถะตุเมเหปชเหยถะยะธาตุเมอัตนาวชเนยถะอิมิธรรมากุศลาอิมิธรรมาอนาวชาอิมิธรรมาวินยูปัสสทา อิมิธรรมาสมตาสมาธิเนอหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุเมเหอุปสัมปชวิหเรยถาติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปนิยสูตร อุปนิยติชีวิปมะปมายุงชลูปนิตาสานะสันติตานาเอตังพยังพระเนเปกมาโนปุญญานิกยิราธาสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิปมะปมายังชลูปนิตาสานะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปกมาโนโยกามิสังปัจเหสันติเปโข โยทากายเยนะสังยโมวาจายะอุทะเจตาสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติยังยีชีวมโนปกโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจจติธรรมจารี สัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสามโควิสุทธิยา สัพเพธัมมานัตติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐานิพินตติทุเขสามโควิสุทธิยาบทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยะอปันนกัง พาหุเวสานังยันติปปตานิวนานิจะอารามาลุขเจตยานิมนุสสาพยาติชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติ ทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยัญจะ อัตถังคิกังทุกขูปสมังคามินัง เอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมะคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวาคเมยะนปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาทีตัมปะหินันตังอปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุบันนันจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตังวิธานมะลุพลุหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้และใครรู้จะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันติตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิกเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเป็นเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดปิณฑปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมโมหิชรังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สิพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือพวกเราต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิกายังนะกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบๆไป เอวังอมหิอภินังปัจเจเวคิตาพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปตาจนิทุกขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกหนตุสัพเพปิปานิโนติเอตาวตาจามิสัมปุตตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปะสัพปติสิทธิยา ทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจเตเทนะรักขังวันทามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลติหิงติหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสติงกโลนเตถะวิหารมันทะเลเถราจมัชฌานวกาจภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสัมปานะภูตาสุกิตาภวันตุเตชราภุชาเยปิจาอันทสัมภวาสังเสทชตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเต สัพเพปิทุกขัสสะกโลนตุสังขยังธาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจปุคลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรักขตุสัทธัมโมสพเพปิธัมมจาริโนวุชิงปสัมปานุ สัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปฏิทานคาถา ปุญญสิทธานิกตัสสะ ญาณัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสันตานัมปาตมานกาเยปิยาคุณวันตายะไมหังมาตาปิตาทโยทิฏฐาเมจปยทิฏฐาวาอัญเยมัชตาเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิงเตภูมิมาจตุโยนิกาปัญเจกวะ เป็นเจกะจตุโวกาลาสังสรันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวเตสังนิเวจิยุงมะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวลาสุขชีวิโนเขมปทัญจะปปตุเตสสาชิชตังสุภาต่อไปเป็นคำแปลนะครับ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามและเกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าและขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตร พระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้นประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณสุขภละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านครับผม